คุณผู้ชมคะเกาหลีใต้เป็นหนึ่งในประเทศที่การให้การยอมรับกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศอยู่ในวงจำกัดนะคะแล้วก็ยังไม่มีกฎหมายห้ามเลือกปฏิบัติต่อคนกลุ่มนี้ก็ทำให้หลายคนที่ออกมาประกาศตัวว่าเป็นเพศทางเลือกต้องเผชิญกับชะตากรรมที่เลวร้ายนะคะก็มีตัว กรณีตัวอย่างของทหารนายหนึ่งที่ไปผ่าตัดแปลงเพศแล้วก็เผชิญกับชะตากรรมที่โหดร้ายมากนะคะ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ว่าตอนนี้กลับกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอีกครั้ง เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะศาลเกาหลีใต้เนี่ยเพิ่งจะมีคำตัดสินว่าคำสั่งปลดของกองทัพนั้นไม่เป็นธรรม แต่กว่าที่จะมีคำตัดสินออกมาก็สายเกินไปแล้วค่ะ เพราะว่าทหารนายนี้เขาฆ่าตัวตายไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาค่ะ เขาชื่อว่าเบียนฮีซูนะคะ อายุ ยี่สิบ ปีต้นๆเท่านั้นเองค่ะ ตัวเขานะคะสมัครไปเป็นทหารค่ะ เพราะว่าต้องการสานฝันให้กับตัวเอง เพราะว่ารักในอาชีพนี้ แต่ในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เขาไปเข้ารับการผ่าตัดแปลงเพศจากชายกลายเป็นหญิง ผ่าตัดในเมืองไทยนี่แหละค่ะ และจากนั้นเนี่ยเขาก็เดินทางกลับไปเกาหลีใต้ และถูกกองทัพสั่งปลดในเวลาต่อมา ทางกองทัพให้เหตุผลว่าการที่เขากำจัดอวัยวะเพศชายออกไป ถือว่าเขาเป็นผู้พิการทั้งทางร่างกายและจิตใจ ตัวเขาเองบอกเลยนะคะว่าไม่เคยคิดมาก่อน ว่าเรื่องนี้จะทำให้เขาไม่สามารถอยู่ในอาชีพที่รักต่อไปได้ค่ะ ก็เลยตัดสินใจยื่นฟ้องกองทัพ เพื่อให้รับเขานั้นกลับเข้าไปประจำการใหม่ค่ะ
순탄하고 훌륭했다고 말하기는 어렵습니다.
성화 기자라고 하는데요. 처음부터 커밍아웃할 결심을
นี่คือภาพเหตุการณ์นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมปีที่แล้วค่ะ เบียนฮีซูตอนนั้นออกมาแถลงข่าวทั้งน้ำตา แล้วก็บอกเล่าถึงความรู้สึกว่าเขาได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม เบียนฮีซูนั้นได้ฆ่าตัวตายที่บ้านพักเพราะว่าทนแรงกดดันไม่ไหวค่ะ และหลังจากที่ยื่นฟ้องไปนานกว่า หนึ่ง ปี เมื่อวานนี้ศาลเกาหลีใต้เพิ่งจะมีคำตัดสินออกมา ว่าการที่กองทัพปลดเขาออกจากการเป็นทหารถือเป็นการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม กองทัพควรจะยอมรับเขาในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งหลังจากผ่าตัดแปลงเพศ เนื่องจากศาลได้ยอมรับคำร้องขอของเบียนฮีซูว่าเขาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ และในเมื่อเขาได้รับการเคารพว่าเป็นเพศหญิงอย่างเป็นทางการ จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่กองทัพสรุปว่าเธอเป็นผู้พิการทั้งทางร่างกายและจิตใจ ด้านกระทรวงกลาโหมของเกาหลีใต้แถลงว่ายอมรับคำตัดสินของศาลนะคะ และระบุว่ากำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะยื่นอุทธรณ์หรือไม่ ปัญหาการเลือกปฏิบัติต่อกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมเกาหลีใต้มาโดยตลอด ซึ่งนักวิชาการที่เชี่ยวชาญเรื่องเกาหลีใต้แล้วก็เคยใช้เวลาอยู่ที่นั่นนานกว่า สิบ ปี มองว่าสาเหตุของปัญหานี้เกิดจากคติความเชื่อที่ฝังรากลึกมาตั้งแต่อดีตค่ะ
라고 훌륭했다고 말하 기는 어렵습 니다.
สังคมเกาหลีในอดีตเนี่ยค่อนข้างที่จะยังปิดกั้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้ให้การยอมรับเกี่ยวกับคนกลุ่มนี้มากเท่าที่ควรนะคะ สังคมเกาหลีค่อนข้างมีการแยกอย่างชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเป็นปิตาธิปไตยนะคะ หรือว่าระบบอาวุโส ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นอิทธิพลมาจาก Confucianism หรือว่าลัทธิขงจื๊อนะคะ ซึ่งหยั่งรากลึกอยู่ในเกาหลีมานาน
และเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ องค์กรที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนอย่าง Human Rights Watch นะคะ ได้ออกแถลงการตำหนิความล้มเหลวของรัฐบาลเกาหลีใต้ ที่ไม่ผ่านร่างกฎหมายห้ามเลือกปฏิบัติ ต่อคนที่มีความหลากหลายทางเพศ ซึ่งจะยิ่งทำให้คนกลุ่มนี้นะคะ ถูกเลือกปฏิบัติ แล้วก็ถูกคุกคามมากยิ่งกว่าเดิมค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะกับเยาวชนค่ะ ที่มักจะถูกกลั่นแกล้งจากเพื่อนๆในโรงเรียนรวมถึงถูกเลือกปฏิบัติจากผู้ใหญ่ เพราะว่าไม่มีกฎหมายที่จะช่วยปกป้องพวกเขาทำให้เยาวชนที่มีความหลากหลายทางเพศต้องทุกข์ระทมอย่างเงียบๆนะคะ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการเรียนแล้วก็การใช้ชีวิต แต่ว่าแนวคิดและค่านิยมที่ฝังรากลึกในสังคมเกาหลีใต้ทำให้เป็นเรื่องยากที่จะมีการออกกฎหมายห้ามเลือกปฏิบัติต่อกลุ่มคนรักเพศเดียวกันในเร็วๆนี้ค่ะ ซึ่งนักวิชาการมองว่าก่อนจะไปถึงจุดนั้น สิ่งที่ทำได้ในตอนนี้คือการปรับแนวคิดของผู้คนในเกาหลีใต้ให้เข้าใจความหลากหลายทางเพศมากขึ้นค่ะ
ดังนั้นปัจจุบันนี้นะคะ ประเทศเกาหลีใต้เนี่ยจะต้องสร้างการรับรู้แล้วก็สร้างความเข้าใจให้กับคนในสังคมนะคะ เกี่ยวกับมุมมองแล้วก็ความคิดเห็นนะคะ เกี่ยวกับบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ แล้วลำดับต่อไปเนี่ยถึงจะถึงขั้นตอนที่เราจะต้องมาหาแนวทางร่วมกัน แล้วก็ร่างเป็นกฎหมายนะคะ เพื่อที่จะรองรับแล้วก็ให้สิทธิประโยชน์กับคนกลุ่มนี้ค่ะ
อาจารย์กรณภานะคะมองว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา การนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนเกาหลีใต้ แล้วก็การเผยแพร่เรื่องราวของกลุ่มคนรักเพศเดียวกัน ผ่านหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ละครหรือว่าบทความต่างๆทำให้คนเกาหลีใต้นั้นรับรู้แล้วก็เข้าใจคนกลุ่มนี้มากขึ้นค่ะ คุณพรวดีคุณจิรชาตา แต่รับรู้มากแค่ไหนก็ยังไม่ถึงขั้นเปิดใจยอมรับได้อย่างเต็มที่ แต่ว่าการเสียชีวิตของเบียนฮีซูก็จะทำให้คนเกาหลีใต้นั้นหันมาสนใจประเด็นปัญหานี้มากขึ้นค่ะ
ค่ะ